สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนด้วยนะวันนี้นะคะก็มาช่อง chaplu_kitcat กันแล้วนะคะ ซึ่งคลิปนี้นะคะก็คือเบามาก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 เลย เบามากเลยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเล่นแบบหอคอยเค้กจ้า เป็นแบบหอคอยเค้กที่แบบมีหลายหอคอยมากเลยแต่เราก็จะมาเล่นหอคอยที่หลากสีแล้วเอาเป็นเค้กวันเกิดก็อย่าเพิ่งสงสัยกันนะว่าทำไมต้องมาเล่นแบบหอคอยวันเกิด เพราะว่ามันใกล้วันเกิดเราแล้วทุกคน ซึ่งเราเกิดวันที่ 29 สิงหานี้นะคะ ถ้าใครใจดีนะคะ ก็สามารถมา Happy Birthday กันได้นะคะ ซึ่งก็อย่าเพิ่ง Happy Birthday ในคลิปนี้เลย ซึ่งอะไรก็ไม่รู้ ก็คือมันไม่มีอะไรทำเลย ซึ่งคลิปนี้นะคะ ก็ออกดูแนวคลิปแรก แต่ว่าคลิปแรกของเราเนี่ยมันเป็นคลิปแจก ID ชุด มันคือหน้ากากเนาะโอเคไม่เป็นไร ซึ่งคือตอนนี้อยู่ที่คอนโดทุกคนเว้ย ซึ่งอยู่ชั้นล่าง ซึ่งมันก็มีคนแบบเดินไปเดินมาเสียงก็เลยเบาหน่อยนะคะ คือมันไม่ได้เบาธรรมดาคือมันเบามากไม่ได้ใส่หูฟังไง ไปกัน โอ้ยทุกคนผ่านแล้วหนึ่งด่าน ต่อไปเราก็จะเล่นอีกอัน คลิปบลูเบอรี่ก็แล้วกัน คลิปนี้ก็อาจจะสั้นหน่อย เพราะว่าขี้เกียจตัดต่อแบบนี้ขี้เกียจได้ด้วยเหรอ ได้สิมันก็ต้องมีอะไรที่แบบขี้เกียจไปตามระบบโอเคไม่เป็นไรเราอย่าเพ้อเจ้อนะคะไปกันเถอะโอเค เราเงียบมาบ่อยแล้ว คนดูอาจจะแบบ อุ๊ยไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เส้นชัยอยู่ข้างหน้า หลบหน่อยคุณผู้หญิง ไปกันเถอะ ลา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  เส้นชัยยังอยู่ข้างหน้าค่ะ เอือโอ้ตายบ่อยเกิน แล้วโอเคที่มันแบบ อะไรน้อยๆหน่อยเพราะว่าขี้เกียจตุยแล้วจ้ะ ไม่อยากตุยบ่อยๆ โอเคเราไปกัน ไปกัน let's go let's go ยังไม่มี FC เลยอะทุกคน ใครที่เพิ่งมาดูคลิปนี้ คลิปแรกก็ฝาก support ด้วยนะคะ เป็น FC ฝากเป็น FC ด้วยนะ ได้ไหม ซึ่งคือไม่มี FC เลยจ้า นี่ เสียใจจัง อุ้ยเกือบตก ซึ่งเนี่ยนี้ก็เป็นแบบหอคอยนะคะ อันนี้ก็คือทำครั้งแรกเนาะ ใครผ่านมาเจอนะคะก็ เอื้อมันตายอะทุกคน อ่ะแบบสุดท้ายละ ถ้ายังไม่ได้นะ เจอกัน <laughs> เจออะไร ฉันไม่อยากเจอหน้าแก โอเคทุกคนเราก็แมวไม่เล่นแล้วแหละเพราะตุยมาหลายรอบมาก ซึ่งคลิปนี้ก็สั้นหน่อยนะคะ ก็ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ จบๆกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ บ๊ายบาย